สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gift Me Fire นะคะ วันนี้เราอยู่กับละครบนพระจันทร์มีกระต่าย RabbitontheMoon ละครโรแมนติกดราม่าว่าด้วยเรื่องราวของหนุ่มบาร์โฮสสุดฮอตกับคุณหนูไฮโซ ท่ามกลางความสัมพันธ์แบบ one night stand ได้นำมาสู่ดีลธุรกิจ ที่ต้องเลือกระหว่างความรัก ความสำเร็จและเงินทองสำหรับละครเรื่องบนพระจันทร์มีกระต่ายนะคะ เป็นเรื่องราวของจิระกับพิชชา หนุ่มสาวที่มีความต่างกันสุดขั้ว โดยจิระเป็นหนุ่มหล่อแพรวๆทำงานเป็นหนุ่มบาร์โฮสในคลับของทิวา จิระนั้นมีปมความหลังมากมาย ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้ใครรับรู้ ทุกคนในวงการจะรู้จักเขาเพียงในนามของเจ ซึ่งจิระก็ประสบความสำเร็จในการเป็นหนุ่มบาร์โฮสอย่างรวดเร็ว ด้วยความที่จิระหน้าตาดี อีกทั้งเขายังดูแลเอาใจลูกค้าเต็มที่ entertain เก่ง แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ไม่เกินเลยกับแขก ทำให้เขากลายเป็นหนุ่มบาร์โฮสคิวทองที่มีค่าตัวแพงลิบ ด้านพิชชาเป็นสาวสวยเกิดในตระกูลร่ำรวยเพียบพร้อมไปด้วยฐานะ พิชชาเป็นลูกสาวของกิติและกฎชกร มีพี่สาวหนึ่งคนก็คือเพลิน เจ้าของโรงเรียนกวดวิชาชื่อดังอย่างสถาบันเรียนเพลิน ซึ่งพิชชากับเพลินมีความต่างกันสิ้นเชิง เพลินเป็นคนว่านอนสอนง่ายใช้ชีวิตตามกรอบที่กฎชกรวางไว้ ขณะที่พิชชาเป็นคนหัวแข็ง เธอจึงเลือกไม่ทำธุรกิจที่บ้าน แต่ทำงานเป็นนายหน้าฟรีแลนซ์ขายที่ดินแทน ซึ่งนั่นทำให้ครอบครัวของพิชชาไม่ยอมรับ โดยเฉพาะกฎชกรแม่ของเธอ ที่อยากให้พิชชาทำงานที่มีความมั่นคง จึงมักนำพิชชาไปเปรียบเทียบกับเพลินอยู่เสมอ ทำให้พิชชาเกิดความน้อยใจ และหาทางพิสูจน์ตัวเองว่างานที่เธอทำอยู่ก็สามารถสร้างรายได้ทำให้เธอประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกัน วันหนึ่งพิชชาเดินทางไปสำรวจที่ดินบนเกาะยาวจังหวัดพังงาเพื่อทำตามเป้าหมายของเธอ และที่นั่นเธอได้บังเอิญเจอกับจิระที่ไปพักผ่อนจากการทำงาน พิชชากับจิระติดเกาะด้วยกัน 10 วันเนื่องจากพายุเข้าทำให้ทั้งคู่ได้เริ่มทำความรู้จักและพัฒนาความสัมพันธ์กัน จนเลยเถิดเกิดเป็นความสัมพันธ์แบบ one night stand ขึ้น จากนั้นพิชชาและจิระก็แยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเองตามเดิม โดยที่พิชชากับจิระไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของกันและกัน และไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกาะแห่งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล พิชชากลับมาบ้านด้วยใจที่เหี่ยวเฉา เพราะเธอต้องกลับสู่โลกแห่งการออกงานสังคม ซึ่งพิชชาไม่ชอบสังคมที่ต้องสร้างภาพเข้าหากัน เธอชอบอยู่กับธรรมชาติสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชุมชนมากกว่า แต่พิชชาก็ไม่สามารถเลี่ยงได้เพราะกฎชกรแม่ของเธอบังคับให้ไปงานเลี้ยงฉลองเปิดสถาบันเรียนเพลิน สาขาที่ 100 ของเพลินพี่สาวของเธอ ซึ่งในงานนี้เพลินกับแฟนหนุ่มอย่างลักษณ์ลูกชายทายาทตระกูลดังก็ได้ประกาศว่าจะแต่งงานกันในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ซึ่งนั่นทำให้กฎชกรภูมิใจในตัวเพลินมากที่มีหน้าที่การงานที่ดี อีกทั้งกำลังจะได้แต่งงานกับหนุ่มอนาคตไกล ขณะที่พิชชาก็ได้บังเอิญรู้ความลับของลักษณ์ว่าเขาแอบมีผู้หญิงคนอื่นลับหลังเพลิน ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็คือมะปรางนั่นเอง แต่พิชชาก็เลือกที่จะไม่บอกใคร เพราะเธอรู้ว่าหากบอกไปในตอนนี้ก็ไม่มีใครเชื่อเธออยู่ดี อีกทั้งเธออาจจะถูกกล่าวหาว่าอิจฉาเพลินก็เป็นไปได้ เพราะในสายตาของทุกคนพิชชาคือคนไม่เอาไหนไม่ประสบความสำเร็จอะไรในชีวิต อีกด้านแอนนิต้านักธุรกิจสาวชาวจีนผู้มีอิทธิพลในวงการอสังหาริมทรัพย์ เกิดสนใจไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะยาว พร้อมกับหนุ่มบาร์โฮสสุดฮอตอย่างเจ จึงให้แจ็คติดต่อพิชชาเพื่อให้พิชชาพาเธอไปเยี่ยมชมสถานที่และดีลกับเจให้ ซึ่งถ้าพิชชาทำได้ตามที่ขอแอนนิต้าจะพิจารณาซื้อขายที่ดินที่พิชชาเสนอ พิชชาที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก เพราะแอนนิต้าเป็นนักธุรกิจระดับ VIP นี่อาจเป็นโอกาสดีที่จะทำให้ครอบครัวของเธอยอมรับเธอมากขึ้น พิชาจึงรีบไปบอกแม่ของเธอ แต่กชกรก็ไม่ได้สนใจหรือว่ายินดีกับพิชา พร้อมกันนั้นกชกรยื่นคำขาดว่าถ้าภายใน 3 เดือนพิชาไม่สามารถปิดดีลขายที่ให้แอนนิต้าและได้เงิน100 ล้านบาทเหมือนที่พิชาบอก พิชาต้องเลิกทำงานนี้และกลับมาช่วยเพลินทำงาน พิชารู้สึกเสียใจมากที่แม่ของเธอไม่เคยเข้าใจเธอเลย เมื่อคิดได้แบบนั้นพิชาก็อดคิดถึงจิระไม่ได้ เพราะเขาเป็นคนเดียวในชีวิตที่พิชาเคยเจอและเข้าใจเธอ มองว่าสิ่งที่เธอทำอยู่มีคุณค่า เช่นเดียวกันกับจิระที่คิดถึงพิชาเช่นเดียวกัน เขาพยายามไปทุกที่ที่คาดว่าจะเจอกับพิชา แต่ก็ไม่เจอและก็คลาดกันอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งเขาไปตามนัดหมายคุยงานกับลูกค้าของทิวา โดยลูกค้าคนนั้นก็คือพิชา ซึ่งพิชาที่รู้ว่าแอนนิต้าอยากให้เจไปคอยเอาอกเอาใจ ตลอดช่วงเวลาที่ตะเวนดูที่ดินก็เลยติดต่อทิวาไป พร้อมกับยื่นข้อเสนอให้ค่าตัวเจ3เท่าเป็นเงิน 3 ล้านบาท ทิวาที่เห็นแบบนั้นก็เลยนัดเจให้ออกมาคุยรายละเอียดงานกับพิชา เพื่อให้เจตกลงรับงานนี้ ซึ่งทันทีที่เจราได้เจอกับพิชาเขาก็ตกใจมาก เพราะเขาไม่คิดมาก่อนว่าจะได้เจอผู้หญิงที่เขาอยากเจอในสถานการณ์แบบนี้ และไม่รู้มาก่อนว่าผู้หญิงตรงหน้าของเขาชื่อพิชา เพราะในตอนที่ติดเกาะด้วยกันพิชาโกหกเขาว่าเธอชื่อพิว เช่นเดียวกันกับพิชาที่ตกใจไม่น้อยที่เจรากับเจหนุ่มบาร์โฮสชื่อดังคือคนเดียวกัน พิชาผิดหวังมากที่เจราทำอาชีพนี้ เพราะพิชามองว่าอาชีพนี้ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีขายเรือนร่างแลกกับเงิน จึงแสดงออกท่าทีรังเกียจจิระชัดเจน แตกต่างจากตอนที่อยู่บนเกาะที่ไม่รู้ว่าจิระเป็นใคร ซึ่งนั่นทำให้จิระโกรธมากที่พิชาดูถูกอาชีพของเขา อีกทั้งยังตัดสินคนอื่นทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จิระจึงตัดสินใจปฏิเสธไม่รับงานของพิชา เพราะสำหรับจิระแล้วเขามองว่าอาชีพบาร์โฮสก็เป็นอาชีพที่สุจริตไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ด้วยจิระเลือกรับงานเขาไม่รับงานคนที่มีครอบครัวแล้ว รวมถึงไม่เคยเกินเลยกับแขกที่มาจ้าง จิระทำงานนี้เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเท่านั้น โดยย้อนไปในอดีตจากสถานการณ์ที่โควิดระบาดทำให้จิระติดหนี้ต้องออกจากงาน อีกทั้งที่บ้านของจิระก็มีปัญหาเรื่องเงิน เขาจึงตัดสินใจเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ และเพื่อนของเขาก็ได้แนะนำให้มาสมัครงานเป็นบาร์โฮสที่คลับของทิวาเพราะรายได้ดี จิระที่เห็นว่าเป็นทางเดียวที่จะช่วยที่บ้านได้ก็เลยตัดสินใจทำงานนี้ แม้ว่าจะถูกใครดูถูกก็ตาม ด้านพิชาที่เห็นว่าจิระโกรธเธอมากก็คิดว่าเขาคงไม่ยอมรับงานนี้ง่าย ๆ จึงมีความคิดจะหาคนอื่นให้แอนนิต้าแทน แต่แอนนิต้ายืนยันว่าจะขอจิระคนเดียวเท่านั้น พิชาจึงจำเป็นต้องขอร้องจิระอีกครั้ง พร้อมขอให้จิระลืมสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับเขาในตอนที่อยู่บนเกาะ ซึ่งจิระก็แอบเสียใจเพราะความจริงแล้วสาเหตุหนึ่งที่จิระไม่รับงานนี้ก็เพราะว่าเขาชอบพิชา และคิดว่าพิชาก็รู้สึกแบบเดียวกันกับเขา จิระกลัวพิชาจะไม่โอเค ถ้าเขาต้องไปคอยดูแลมีความสัมพันธ์กับใครต่อหน้าเธอ แต่เมื่อเห็นว่าพิชายืนยันชัดเจนว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขา จิระจึงตกลงรับงานนี้โดยจิระแสดงถึงความเป็นมืออาชีพ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับแอนนิต้าเป็นอย่างดี อีกทั้งยังดูแลแบบ feel แฟน เอาใจเก่ง ทำให้แอนนิต้าประทับใจ และเกิดสนใจอยากได้ตัวจิระขึ้นมาจริงๆ พิชาที่เห็นจิระกับแอนนิต้าใกล้ชิดสนิทสนมกันมากก็แอบหึงหวงจิระ พิชาตีกับความคิดของตัวเอง อีกใจหนึ่งเธอก็อยากขายที่ให้ได้ แต่อีกใจหนึ่งเธอก็อยากล้มเลิกทุกอย่าง เพราะลึกๆแล้วพิชาก็ชอบจิระ เพียงแต่พอรู้ว่าเขาทำอาชีพอะไร มันทำให้พิชามีทิฐิไม่กล้ายอมรับใจตัวเอง ระหว่างที่พิชากำลังสับสนและลังเลอยู่นั้น ความสัมพันธ์ของจิระกับแอนนิต้าก็ก้าวหน้าไปไกล จนจิระขยับเป็นคนสนิทที่รู้ใจแอนนิต้าที่สุด จิระพูดอะไรแอนนิต้าก็เชื่อ พร้อมกันนั้นแอนนิต้าก็ยังทุ่มให้กับจิระไม่อั้น ท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนรอบตัวที่บอกให้จิระเลือกแอนนิต้าเพื่อความมั่นคง แต่ใจของจิระกลับมีแต่สาวหัวแข็งไม่ยอมใครอย่างพิชา นานวันพิชาที่เห็นจิระกับแอนนิต้าสวีทหวานกันก็อดทนดูไม่ไหวอีกต่อไป เธอพร้อมเดินหน้าทวงคืนความรักที่มันควรจะเป็นของเธอ แต่ว่าก็ไม่ง่ายนัก เพราะอุปสรรคความรักของเธอไม่ได้มีแค่แอนนิต้า แต่ยังมีกฎกรแม่ของเธออีกด้วย ซึ่งกฎกรที่รู้ว่าจิระทำงานอะไรก็รับไม่ได้ และไม่โอเคที่ลูกสาวของตัวเองจะมารู้จักหรือคบหากับผู้ชายแบบนี้ กฎกรจึงพยายามขัดขวางความรักของพิชา พร้อมยื่นคำขาดตัดขาดความเป็นแม่ลูก พร้อมๆกันนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เพลินรู้ความจริงที่รักว่าที่สามีของเธอมีผู้หญิงอีกคน เพลินเสียใจมาก เช่นเดียวกันกับกฎกรที่รู้สึกเสียหน้า เพราะเธอคาดหวังกับเพลินและรักเอาไว้มาก พิชาในตอนนี้ต้องเผชิญปัญหารอบด้าน ทั้งปัญหาครอบครัว ความรัก เธอคิดไม่ตกว่าจะเอายังไงต่อไปดี เพราะบารมีและอำนาจเงินของแอนนิต้ายากที่คนธรรมดาอย่างเธอจะสู้ได้ แต่ถึงกระนั้นพิชาก็ยังมีจิระที่พร้อมจับมือเธอสู้ไปด้วยกัน มาร่วมลุ้นบททดสอบครั้งใหญ่ในชีวิตของจิระและพิชาที่ต้องเลือกระหว่างความรัก ครอบครัวและความมั่นคง พร้อมติดตามบทสรุปความรักในครั้งนี้ของเขาและเธอว่าจะลงเอยอย่างไร ได้ในละครบนพระจันทร์มีกระต่าย ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นทางช่องวัน 31 ค่ะ ต่อมา part นี้จะเป็นการบอกเล่าความรู้สึกรวมถึงข้อคิดจากละครนะคะ หลังจากที่ได้ดูละครบนพระจันทร์มีกระต่าย ส่วนตัวเราชอบตัวบทและพล็อตเรื่องของละครเรื่องนี้ค่ะ จริงๆ ชอบตั้งแต่ชื่อเรื่องเลย เรารู้สึกว่า create มาก แค่ชื่อก็ทำให้อยากดู ซึ่งพอได้ดูละครแล้วต้องบอกว่าเนื้อหาของละครค่อนข้างดี เป็นละครรักร่วมสมัยของคนในยุคปัจจุบันที่ให้ความรู้สึกแปลกใหม่ ด้วยอาชีพและการงานของพระนางทำให้ชวนติดตามเอาใจช่วยว่าทั้งคู่จะลงเอยกันยังไง ท่ามกลางอุปสรรคที่แทรกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของชนชั้น ครอบครัว หรืออดีตที่เป็นปมฝังใจ ในส่วนของการดำเนินเรื่องของละครก็ดำเนินเรื่องได้รวดเร็วนำเสนอออกมาได้อย่างน่าสนใจ บอกเล่าความเป็นมารวมถึงปมของทุกตัวละครได้ดีทำให้ดูแล้วเข้าใจง่ายและรู้สึกอินตามตัวละครนั้นๆไปด้วย ไม่เพียงเท่านั้นแต่ละฉากแต่ละตอนของละครบนพระจันทร์มีกระต่าย ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังดูซีรีส์เกาหลีอยู่เลย production การตัดต่อ detail ต่างๆ ในเรื่องมีความสมจริง และภาพสวยมาก ทั้งเกาะ ธรรมชาติ บาร์โฮสส่วน costume ของนักแสดงก็ปัง เหมาะสมกับ character ของแต่ละตัวละครทำถึงมากๆค่ะ ในส่วนของข้อคิดละครบนพระจันทร์มีกระต่ายก็ได้สอดแทรกข้อคิดที่น่าสนใจได้ดี ซึ่งหลักๆก็จะมีดังนี้ 1. การเลี้ยงลูกอย่างเท่าเทียมมีความสำคัญมาก ละครทำให้เห็นว่าในครอบครัวที่มีลูกตั้งแต่2คนขึ้นไป บ่อยครั้งที่มักเกิดข้อเปรียบเทียบ พ่อกับแม่ชอบเอาลูกมาเปรียบเทียบกัน และแสดงออกความรักแตกต่างกัน ซึ่งนั่นอาจทำให้ลูกเกิดบาดแผลในใจ คิดว่าพ่อแม่ไม่รัก หรือว่ารักลูกไม่เท่ากันได้ จนนำไปสู่ความกดดัน ความอึดอัด หรือแตกหักกันระหว่างพ่อแม่กับลูก หรือว่าลูกด้วยกันได้ ดังนั้นพ่อแม่จึงควรแสดงออกความรักต่อลูกทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน 2. พ่อแม่ควรปล่อยให้ลูกได้มีชีวิตเป็นของตัวเอง ได้ทำตามความฝัน ได้ทำในสิ่งที่อยากทำมากกว่าสิ่งที่พ่อแม่เห็นว่าควรทำ โดยละครตีแผ่ประเด็นนี้ผ่านตัวละครกฎกรแม่ของพิชชา ที่มักมองว่าการประสบความสำเร็จ หรือความมั่นคงของชีวิตคนคนหนึ่งขึ้นอยู่กับอาชีพที่เป็นฐานะทางสังคมที่มี มากกว่าความสุขของลูก จนทำให้คนเป็นลูกอย่างพิชชาไม่มีความสุข เกิดความกดดันในการใช้ชีวิต ที่ต้องถูกแม่นำไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวหรือเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน 3. ไม่ควรตัดสินคนอื่นหรือดูถูกอาชีพของคนอื่น ละครตีแผ่ประเด็นนี้ผ่านตัวละครจิระทำให้เห็นชัดเจนเลยว่าอาชีพบาร์โฮสที่ทุกคนในสังคมต่างรังเกียจเดียดฉัน แท้จริงก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่สุจริตและมีหลากหลายรูปแบบ บาร์โฮสบางคนอย่างจิระก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร และไม่ได้ขายเรือนร่างแลกกับเงิน เขาและใครอีกหลายคนต่างก็ทำไปเพราะความจำเป็น ไม่มีทางเลือกในชีวิต และมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ เพื่อให้คนในครอบครัวมีกินมีใช้ และสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะก็คือนักแสดง ที่ละครเรื่องนี้ได้2นักแสดงสุดฮอตอย่างไบร์ทนรภัทรและเก้าสุภัสรามาแสดงคู่กัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่แสดงดีสมบทบาทตรงคาแรคเตอร์สุดๆ อีกทั้งก็ยังมีเคมีที่ดีมากๆด้วย ทุกสิ่งที่เข้าคู่กันก็คือดีต่อใจไม่ไหวค่ะ นอกจากนี้มีนักแสดงมากฝีมืออย่างบีน้ำทิพย์มาสวมบทบาทนักธุรกิจจีน ร่วมเสิร์ฟความเข้มข้นอีกบอกเลยว่าปังมากค่ะ ด้วยเรื่องนี้บีน้ำทิพย์มาในคาแรคเตอร์ใหม่หมดจด ทั้งลุคสไตล์การพูด รวมไปถึงการต้องพูดหลายภาษาในเรื่องด้วย ครบเครื่องสุดๆ พร้อมกันนี้ก็ยังมีนักแสดงคุณภาพอีกมากมาย อาทิพลอยชลวิทย์ ปลื้มทยศธร ปริมอัจฉริยา จีน่าวิรายา ต๊ะวริษฐ์ เจี๊ยบโสภินภา อันโอลิเวอร์ และมิ้นท์มินทิตา รวมๆแล้วละครบนพระจันทร์มีกระต่าย เป็นละครที่สนุกครบรสและน่าติดตามอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ เป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าที่ผสานความรักของพระนาง เข้ากับกลิ่นอายดราม่าจากสถานะทางสังคม ทั้งเรื่องราวของชนชั้น ครอบครัว หรืออดีตที่เป็นปมฝังใจของทุกตัวละคร ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองไปติดตามกันดูนะคะ ละครบนพระจันทร์มีกระต่าย ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ